แบตเตอรี่สำหรับสตาร์ทรถยนต์นะครับ อันนี้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ ติดตั้ง เรียบร้อยประกอบเรียบร้อยบรรจุอยู่ด้านในเป็นกล่อง เหมือนแบตเตอรี่ทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ใส่กล่องเพื่อเอาไปใช้แทนแบตเตอรี่ตะกั่วกรดหรือแบตเตอรี่น้ำนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปใช้กับเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง 2005 แทนลูกเดิมซึ่งเป็นแบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ ของเดิมน่าจะสักประมาณ 75-80 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้แทนนะครับ เป็นขนาด 100 แอมป์ไปเลย แล้วก็ตอนนี้วัด CCA ให้ได้รับชมกันนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้ CCA อยู่ที่ 1,500 นะครับ แรงดันแบตเตอรี่อยู่ที่ 12.8 โวลต์นะครับ ซึ่ง CCA สูงระดับเนี้ย สตาร์ท เครื่องยนต์ 2,500 3,000 สบายๆนะครับ แล้วก็อึดกว่าสตาร์ทได้หลายรอบกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆในการทำแบตเตอรี่ใช้เอง แล้วก็เอาไปใช้กับ รถยนต์ของเราจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่บ่อยนะครับ โอเค ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามที่เบอร์โทรและ ID Line 0875414199 ครับ